ตั๊กงดรับงานละคร เหตุช่วยงานไร่ของสามี ขอบคุณผู้ใหญ่ที่มอบบทนางเอกให้ ถึงว่ากับช่วงนี้ในอินสตาแกรมชอบปลูกต้นไม้บ่อยๆ สำหรับนักแสดงสาวอย่างตั๊ก บงกชคงมาลัยครับที่ออกมาโพสต์ข้อความ แจ้งถึงเหตุผลที่ไม่รับงานละครในช่วงนี้ เหตุเป็นเพราะว่าต้องช่วยงานที่ไร่ของสามี ซึ่งก่อนจะปฏิเสธผู้ใหญ่ ตั๊กก็ได้ปรึกษาทางสามี จึงได้เขียนข้อความขอบคุณผู้ใหญ่ ที่มอบโอกาสให้กับบทนางเอก พร้อมทั้งบอกเหตุผลที่อัดอั้นตันใจว่า ไม่ได้ไม่อยากรับงานจริงๆ ผ่านข้อความนี้ครับพร้อมกับระบุว่า เนื่องด้วยมีละครติดต่อเข้ามามาก ตั๊กกราบขอบพระคุณที่ให้โอกาสที่มีให้ตั๊กมา เพราะบทนางเอกทั้งนั้นเลย จึงเรียนมาเพื่อทราบ เพราะว่าตั๊กแคร์ท่านผู้ใหญ่หลายท่านมาก ไม่ใช่ไม่อยากรับงานนะคะ แต่ต้องงดรับงานละคร เพราะต้องมาช่วยงานไร่ของสามี กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะคะ แฮชแท็ก ที่โพสต์บอกไม่ใช่ต้องการให้เห็นความสำคัญ แต่ต้องการส่งความรู้สึกแคร์ไปถึงท่านผู้ใหญ่ทุกท่าน ที่เห็นความสำคัญของตั๊กค่ะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ยังคิดถึงตั๊กบงกช เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ